สวัสดีครับ พบกับครัว ชาวดอยครับ วันนี้ครัว ชาวดอยแปลงโฉมใหม่นะครับ ตอนนี้เมนูแรกนะครับ เรามาก่อไฟก่อนนะครับ แล้วก็ หุงข้าวแล้วก็วันนี้มาทำเมนูคั่วหมูนะครับ ก่อไฟหุงข้าวนะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ทุกคน ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปบ่อยนะแล้วครับ เพราะ ผมติดโควิดครับ แล้วก็กลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วครับ ต่อไปนี้ จะทำคลิปลงให้ใหม่ๆทุกวันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่ม ล้างข้าวกันนะครับ ใส่ข้าวลงไปแล้วก็ ล้างสักหนึ่งถึงสองน้ำนะครับ ขอบคุณครับข้าวสาร จากที่ชายส่งมาให้นะครับ ข้าวสารข้าวเป็นข้าวบนดอยนะครับ ขอบคุณมากครับ ล้างเสร็จแล้วก็เราก็ ใส่น้ำ เพิ่มขึ้นนะครับ เยอะกว่าข้าวอีกน้อยหนึ่งนะครับ ใส่น้ำ แล้วก็นำมาวางบนเตาครับ เราก็ใส่ฟืนเข้าไปอีกนิดหน่อยนะครับ รอให้มัน ตอนนี้ก็น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ เราก็ค่อยๆคนไปนะครับ ถ้าไม่คนมันจะติดหม้อนะครับ รอมาสุกแป๊บหนึ่งปิดฝาไว้ก่อนนะครับ รอสักครู่ ระหว่างรอข้าวสุกตอนนี้เราก็มาก่อไฟ ทำอาหารนะครับ วันนี้เมนูคั่วหมูแบบชาวดอยนะครับ ลองเปิดฝาดูนะครับว่าน้ำแห้งหรือยัง ต้องรอน้ำแห้งนะครับ ใกล้จะสุกแล้วครับ เราจะลองเปิดฝาดูนะครับ ตอนนี้ข้าวสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูครับข้าวดอยนะครับ หุงแบบชาวดอยชาวดอยนะครับ ตอนนี้ก็เราก็มาทำกับข้าวกันเลยนะครับ มาทำเมนู คั่วหมูแบบชาวดอยนะครับ สูตรครัวชาวดอยนะครับทำกินเองนะครับ ก่อนอื่นเราก็เทน้ำมันลงไปนะครับ รอน้ำมันเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ เริ่มร้อน น้ำมันเริ่มร้อนแล้วครับ เราก็ใส่หมูนะครับ วันนี้คั่วหมูกันนะครับ คั่วหมูให้สุกพอดีพอดีกันนะครับ ทำอาหารแบบ ชาวดอยนะครับ หมูเริ่มจะสุกแล้วนะครับ เราก็มาใส่พริกนะครับ มันปรุงรสนะครับ อันนี้ก็เกลือนะครับ ใส่เกลือลงไปครับ ใส่ผงปรุงรสอูมามินะครับ ตอนนี้ ใส่พอดีพอดีนะครับ และต่อด้วยใส่รสดีนะครับ แล้วก็นำมาคนให้มันเข้ากันนะครับ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะครับ เรามาปิดฝาไว้ก่อนดีกว่าครับ ตอนนี้ เราให้มันหมูสุกอีกสักหน่อยน้ำมันออกมา เราก็มาคั่วต่อให้มันสุกเลยนะครับ สุกครับตอนนี้ เหลืองๆอีกนิดหน่อย ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยครับหมู เราก็จะมาแยกใส่ไว้นะครับ แยกใส่จานไว้นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ หมูสุกเรียบร้อยแล้ว ก็นำมาใส่จานนะครับ เพื่อไปรับประทานนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับคั่วหมูแบบชาวดอยชาวดอยนะครับ อยู่กินอย่างชาวดอยนะครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มตักข้าวกินกันเลยนะครับ มาเลยครับ กินข้าวด้วยกันนะครับ มื้อนี้ มาครับกินข้าวครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามครัวชาวดอยให้ด้วยนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ คั่วหมูแบบชาวดอยนะครับ ไม่ใส่อะไรมากมายครับ ใส่พริกใส่เกลือใส่ผงชูรสใส่รสดีแค่นี้ก็กินได้แล้วครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครัวชาวดอยให้ด้วยนะครับ อาทิตย์หน้าจะลงคลิปใหม่ๆให้ดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมช่องครัวชาวดอยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ